สวัสดีครับ ไอเจ็ดตรวจบัญชีสวัสดีครับ ครับผมวันนี้ก็จะมาพูดต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับเรื่อง การ หยุด สามวันสามคืนในการฟักพื้น รักษาตัวนะครับผม ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการบริหารการดูแลรักษาตัวยังไง ให้อาการ ปวด ชาปวดชาใบหน้า อัมพาตครึ่งซีกนะครับหรือโรค เบลพาสซี่แล้วก็มีการอาการปวดปวด ชาไปครึ่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับผมปวดชาตามข้างนะครับตามหลังตามไหล่ชาลงลงลงก้นนะครับผมลงก้นลงเท้าไปครึ่งซีกแล้ว ลดอาการปวดอาการชานะครับผมด้วยการนวดนวดด้วย กะลานะครับที่อาจารย์ท่านเมตตาให้ แนะนำหรือสอนวิธีการนะครับผมให้ผมนำกะลานะครับผมกะลา กะลาตัวนี้ กะลาตัวนี้ผมจะเรียกว่ากะลา วิเศษนะครับ ช่วยให้ผม คลายเส้น คลาย อาการปวดเมื่อยนะครับผมเป็นกะลาวิเศษนะครับสำหรับผมนะครับ เป็นกะลาวิเศษนะครับผมเป็นอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะตอนนี้ผมมีความเชื่อนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม ความเชื่อส่วนบุคคลทั้งผมนะมีความเชื่อทั้งทาง ทางการแพทย์ แผนไทยแล้วก็แผนโบราณนะครับผม ควบคู่กันไปในการรักษาดูแลสุขภาพของร่างกายของเรานะครับผม อ่าผมก็ส่วนหนึ่งก็เป็นความเชื่อความความเชื่อด้วยนะครับผมก็คือผมนะก็คือตอนนั้น ก็เราจะ เหมือนว่าจิตของเรานะจิตตกแล้วเราจะทำยังไงให้เราหายดีให้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อเพื่อ ที่สำคัญก็คือเพื่อครอบครัว เพื่อลูกนะครับเพื่อลูกอ่ะพูดง่ายก็คือเพื่อลูกเพื่อครอบครัวของเราถ้าผมเป็นอะไรไปณตอนนั้นผมไม่หาย สิ่งที่ตามมานั้นคงจะ ยุ่งยากแล้วก็วุ่นวายเป็นภาระให้แก่ครอบครัวให้แก่บุตร ที่กำลัง อ่ะ ที่กำลังเจริญเติบโตอยู่ในวัยวัยเรียนนะครับผม อ่าเขาก็จะขาด เสาหลักนะครับคือผมผมเสาหลักเป็นที่พึ่งให้เขาเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็คือรายได้ที่เรา เราเหมือนว่าเราทำงานเนาะ รายได้นั้นก็จะขาดหายไปที่จะมาใช้จ่ายจุนเจือในครอบครัวของเราถ้าเราเป็นอะไรไปนะครับผมเป็นป่วยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ ในตอนนั้นจิตคิดอย่างเดียวก็คือจะทำการรักษาด้วยวิธีไหนก็ได้ให้ตัวเองฟื้นตัวให้เร็วที่สุดให้หาย ให้เร็วที่สุดนะครับในครั้งนั้น ก็ถือว่าเป็นในความโชคร้าย ก็ย่อมมีความโชคดีเสมอ นะครับ <coughs> ไม่ว่าเราจะทำอะไรนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีหนทางและวิธีแก้ ถ้าเราเข้าใจทุกปัญหา เข้าใจจุดหาจุดที่แท้จริงของปัญหานะครับ ผมมาแก้ไขของผมก็อ่าถือว่าโชคดีนะครับ ได้กะลาอ่ากะลาสองสองชิ้นนี้นะครับ อาจารย์ให้มาในการนวดตลอดสามวัน แล้วก็ทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ ผมผมจะใช้กะลาในการนวดเนาะอ่าต่อไปก็จะเป็นวิธีการนวดกะลานะครับอ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายวิธีการนวดกะลาชิ้นนี้ก่อนนะครับกะลาชิ้นนี้นะครับ ผมก็คือ กะลาอ่ะกะลาก็หาง่ายๆตามพื้นบ้านเรานะครับ ผมอ่ะเราหาเป็นวัสดุอุปกรณ์อ่าเป็นเหมือนว่ากะลาตัวนี้ตั้งแต่บรรพบุรุษเนาะที่ผมไปศึกษาค้นคว้าเนาะตั้งแต่บรรพบุรุษมาก็ใช้กะลาตัวนี้ในการรักษาอาการคลายเส้นคลายเอ็นปวดเมื่อยปวดอะไรนะครับ แต่ว่า <coughs> ความรู้เหมือนว่าความรู้เหมือนว่า ภูมิปัญญาชาวบ้านตัวนี้ อาจจะยังไม่ได้แพร่หลายยังไม่รู้ทั่วถึงทุกคนนะครับ ด้วยวิวัฒนาการของโลกเราทุกวันนี้มีความเจริญก้าวหน้าทางการแพทย์ขึ้นเยอะ ภูมิปัญญาท้องถิ่น ภูมิปัญญาของชาวบ้านในบางส่วนก็ได้ลบเลือนหายไปนะครับ ผมผมก็ได้รับความเมตตาจากอาจารย์ให้นำกะลาตัวนี้อ่ะกะลาตัวนี้วิธีการนวดนะครับ ผมอาจารย์ให้ผมนะเอากะลาตัวนี้มานวดนวดคลายเส้นจุดสำคัญของเราก็คือ อาจารย์บอกว่าเส้นเส้นของเราร่างกายของเราถ้าถูกใช้งาน ใช้งานตลอดชีวิตโดยที่เราไม่ได้ทำการคลายเส้นหรือการบำรุงรักษาทำให้เหมือนว่าเส้นของเรานี้มันเริ่มจะเสื่อมหรือชำรุดหรือทำให้ร่างกายของเรานี้แปรปรวนอ่ะและอีก